เรื่องศักยภาพก็เลยจะถามหน่อย ฝรั่งมีนะแม้แต่นักการศึกษาเขาบอกเด็กเกิดมาเหมือนผ้าขาวสะอาดบริสุทธิ์เห็นด้วยไหม เด็กเกิดมาสะอาดบริสุทธิ์เหมือนผ้าขาว เนี่ยก็เลยแล้วแต่เราจะยอมเนี่ยเห็นด้วยไหม
ผมเห็นด้วยส่วนหนึ่งครับว่า <coughs> เด็กเกิดใหม่มันเหมือนผ้าขาว แต่ว่าเกิดในภูมิประเทศหรือว่าสภาวะแวดล้อมที่ดีกับไม่ดีต่างกันนี่ก็ทำให้ศักยภาพของเด็กแตกต่างกันได้
เนี่ยตอนนี้นะถ้ามองลึกๆก็คือหมายความพูดแต่สภาวะนะมันบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ก็แล้วกันว่าอย่างนี้นะ ไอ้ทีนี้มันสภาพแวดล้อมเป็นยังไงก็อันนั้นก็คือว่าถ้ามันเหมือนผ้าขาวก็เจอสภาพแวดล้อมไม่ดีมันก็เปื้อนเจอสภาพแวดล้อมดีมันก็ได้สีที่ดีสดใสไป
ก็ขออนุญาตเสริมยังครับ ผมมองว่าเพราะฝรั่งมองโลกมันมีชาติเดียวนะมองเริ่มว่าเกิดแล้วก็ตายจบมองแค่นี้มันก็เลยมองสภาวะว่ามนุษย์เกิดมาแล้วก็ถูกหล่อหลอมด้วยระบบสังคมมนุษย์ก็จะเป็นอย่างนั้นถ้าระบบสังคมดีก็คือดีถ้าระบบสิ่งแวดล้อมไม่ดีเนี่ยก็คือออกมาไม่ดี แต่ว่ามันไม่เหมือนกับพุทธศาสนาคือพุทธศาสนามองระบบกรรมสภาวะมันรวม หมายถึงว่ามันมีกรรมจากในอดีตมา แต่แค่ว่าโลกปัจจุบันเนี่ยมันแสดงโดยธรรมชาติที่เป็นมนุษย์ก็คือตัวมนุษย์เกิดมาเนี่ยต้องเรียนรู้ต้องฝึกจะเกิดจากอีกชาติหนึ่งมาก็จริงแต่ว่าพอมาเกิดมาแล้วเนี่ยก็ต้องเรียนรู้ต่อครับ ก็เลยคิดว่ายังไม่เห็นด้วยกับฝรั่งเท่าไหร่ครับ
ก็มีทั้งท่านที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ก็ลองฟังทางพุทธศาสนา พุทธศาสนาไม่มาเถียงด้วยขาวไม่ขาว <laughs> บอกว่า เด็กมนุษย์เนี่ยเกิดมาเนี่ยจะเรียกว่ามีความไม่รู้หรือยังไม่มีความรู้ก็ได้จริงไหม ยังไม่มีความรู้อ่ะไม่รู้โลก <laughs> อะไรอะไรทั้งหลายเป็นยังไงอะไรเป็นอะไรยังไม่รู้เท่านั้นน่ะ ก็คือว่ามีตัวความไม่รู้นะและแต่จะพูดนะ มีความไม่รู้หรือไม่มีความรู้พูดยังไงก็ได้ ไอ้ตัวไม่มีความรู้หรือมีความไม่รู้นี่แหละ <laughs> มาหมดเลยนะ ดังนั้น ไม่ต้องไปพูดหรอกบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์ ไอ้ความไม่รู้มันบริสุทธิ์ไหม มันไม่เดียงสามันไม่รู้นะที่เราบอกว่าไม่เดียงสาเนี่ยมองในแง่หนึ่งว่าบริสุทธิ์ใช่ไหม แต่ในแง่หนึ่งก็คือไม่รู้เรื่อง <laughs> ใช่ไหม แล้วมาความไม่รู้มันดีไม่ดี ไม่ดีเด็กมีความไม่รู้ไอ้จากตัวไม่รู้นี่แหละมันเกิดทุกอย่างเลย ความกลัวก็มาแล้วใช่ไหม <laughs> ความกลัวมาแล้ว จากความกลัวนี่อะไรก็เกิดนะ มันก็เกิดความรู้สึกกระทบใช่ไหมไม่พอใจอยากจะหนี เนี่ยเป็นปฏิปักษ์อยากทำลาย แล้วก็เพราะตัวความไม่รู้อะไรเป็นอะไรก็ไปตามรู้สึก เนี่ยมันมีไอ้ตาหูจมูกลิ้นอยู่เกิดมาปั๊บมันมีแล้วใช่ไหม ไอ้เจ้าตาหูจมูกลิ้นนี่ก็รับอารมณ์ทางพระเรียกว่ารับอารมณ์ก็คือรับประสบการณ์ต่างๆหรือสิ่งเร้าเข้ามา พอสิ่งเร้าเข้ามาเจอปั๊บก็เกิดความรู้สึก ไอ้นี่รู้สึกสบายก็เกิดปฏิกิริยาชอบใจ ถ้าหากว่าไม่สบายก็ไม่ชอบใจอยากจะหนีแล้วก็กลัวว่ามันจะเป็นอันตรายกับตนเอง เนี่ยไม่มีอะไรจะป้องกันตัวเองเลย <laughs> ใช่ไหมตกลงว่าไอ้ตัวความไม่รู้นี่แหละนะจะเรียกบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์แล้วแต่จะคิดกันเอาก็มีไอ้เจ้าตัวนี้แหละ แล้วมันก็เลยจะพูดภาษาสมัยใหม่มันก็เลยมีศักยภาพแห่งความทุกข์แห่งกิเลสทั้งหลายใช่ไหมฮะเพราะไอ้เจ้าอวิชชาพอมีแล้วไอ้เจ้ากิเลสทั้งหลายก็ได้ช่องมาหมดเลย เนี่ย เพราะนั้นเราก็เลยมีตัวรู้มาขานใช่ไหมและพัฒนาเพื่อจะให้รู้เข้าใจตัดสินได้ถูกต้องมีการเลือกได้ถูกต้อง ไอ้ทีนี้ความรู้มันก็มีหลายระดับใช่ไหม รู้ในระดับต้นๆก็คือไม่รู้นะ <laughs> คือหรือรู้ผิดใช่ไหมทำให้หลงผิดมีความเข้าใจผิดมีมิจฉาทิฏฐิ ก็ไม่ถือว่ารู้จริงอ่ะก็คือยังไม่รู้นั่นแหละแต่พูดง่ายๆก็เราบอกว่ารู้แต่รู้ผิด <laughs> รู้ยังไม่พอ รู้ไม่ครบรู้บกพร่องมันก็รู้ไม่จริงนั่นแหละเนี่ย แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาต่างๆจากตัวไม่รู้เนี่ยศักยภาพแห่งปัญหาแห่งกิเลสและความทุกข์ก็เกิดขึ้น แต่เพราะกันนั้นมนุษย์ก็เลยมีศักยภาพในทางที่ดีมาด้วยคือเป็นสัตว์ที่ฝึกได้พัฒนาได้ใช่ไหม นี่ก็ ศักยภาพสองอันนี้ก็มีทั้งคู่ ตกลงแล้วเราไม่ต้องไปตอบว่าขาวไม่ขาวบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์แต่มันมีความไม่รู้นะ และเจ้าตัวความไม่รู้เนี่ยก็เป็นทางมาของปัญหาต่างๆกิเลสและความทุกข์ทั้งหลาย อาศัยตัวอวิชชาความไม่รู้เนี่ยเป็นที่ตั้งนะเจริญงอกงามขึ้นมา นี่แหละก็ท่านจึงว่าให้พ่อแม่รีบทำหน้าที่ใช่ไหมฮะ พ่อแม่ต้องรีบทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตร มีเมตตา พอมีเมตตาก็ สร้างบรรยากาศแห่งความรู้สึกที่ดีเพื่อให้เด็กเพื่อโน้ม เหนี่ยวนำไอ้ภาวะจิตที่มีความรู้สึกที่ดีขึ้นมาเพราะว่ามันจะ ไปด้วยกันใช่ไหมมันคนที่ยังไม่มีความรู้มันไปตามบรรยากาศสิ่งแวดล้อมสิ่งที่มาชักจูง นั้นพ่อแม่ก็ได้โอกาสตอนนี้ ก่อนที่ฝ่ายร้ายจะมาชิงเอาไปซะก่อน ท่านก็รีบไปให้พ่อแม่เนี่ยมาชิงเอาไอ้ดีเข้าไปใส่ใช่ไหมนำไปในทางที่ดีเพราะนั้นพ่อแม่ก็เลยให้นำในความรู้สึกที่ดีมีเมตตา แล้วก็ชักนำเขาในศีลในการประพฤติทำกายวาจา แล้วก็คิดที่ดีงามใช่ไหม แต่เริ่มจากความรักความปรารถนาดีเนี่ยอะไรแต่อะไรมันก็มาได้ แต่พ่อแม่อย่าลืมว่าความปรารถนาดีอย่างเดียวไม่พอต้องมีปัญญาด้วยใช่ไหม เจตนาดีอย่างเดียวไม่พออาจจะพลาดผิดโดยรู้เท่าไม่ถึงการ ก็ต้องมีปัญญา แล้วก็ต้องรู้แม้แต่รู้ทันความจริงของโลกและชีวิตธรรมชาติ ที่ว่าทุกชีวิตทุกคนเนี่ยเป็นธรรมชาติต้องเป็นไปตามกฎธรรมชาติ เขาจะต้องมีความสามารถที่จะรับผิดชอบตัวเองอยู่กับความเป็นจริงของธรรมชาติได้ด้วยเพราะนั้นเราจะรักจะทำอะไรให้หมดเป็นไปไม่ได้และเขาจะแย่ ก็เลยต้อง ใช้เวลาเนี่ยด้วยความปรารถนาดีก็ให้เขาฝึกตัวเพื่อจะได้ อยู่กับความเป็นจริงของโลกและชีวิตได้ใช่ไหมเพราะนั้นจึงต้องมีปัญญา มีเมตตาฝ่ายรักรวมทั้งกรุณามุทิตา ด้านความรู้สึกที่ดีแล้วก็มีปัญญาที่จะนำมาวางตัวให้พอดีแล้วก็ปฏิบัติให้ถูก ตอนนี้เรียกว่าปฏิบัติตามธรรมว่างั้นนะ ให้เมตตากรุณามุทิตานี่ก็ปฏิบัติไปด้วยความรู้สึกที่ดีช่วยเหลือเกื้อกูลพอถึงอุเบกขาปฏิบัติตามธรรม ตามเหตุตามผลตามหลักความจริงตามความที่มันควรจะเป็นนะ แล้วเด็กก็จะได้พัฒนาไอ้ตรงข้อสุดท้ายเนี่ยอย่างมากข้อ1 2 3ก็ได้พัฒนาแต่ว่าไอ้ตัวตัดสินสำคัญตัวที่4อุเบกขาปฏิบัติตามธรรม ตามเหตุตามผลตามหลักความจริงตามความที่มันควรจะเป็นนะ